นั่ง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 สบายดีหมดทุกคนเนาะอันนี้เป็นแม่ตู้ฮักดี อยู่บ้านเปื่อนเบิ่งนั่นแล้วนี่บ่มีลูกมีหลานเราอยู่ผู้เดียวเนาะอืมผู้ใดมีน้ำใจศรัทธาอยากช่วยเหลือ ให้ติดต่อมาทางพวกเฮาพี่เนาะอืมเราอยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีหลาน เบิ่งบ่อนอยู่บ่อนกินเนาะคือว่าน่ะนี่บ่อนหลับบ่อนนอนก็เป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมีหยังอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะก็ให้ติดต่อมาทางเฮาพี่พี่เฮือนของเพิ่นก็จังซี่แหละอยู่เฮือนผู้เดียว ลูกหลานก็บ่มีแล้วเฒ่าแก่ก็เฒ่าลงไปเฒ่าลงไปแล้วเออเอาเบิ่งเด้อผู้ใดมีน้ำใจศรัทธาก็ให้มาช่วยเหลือเพิ่นแหน่ท้ายนี้ก็ขอขอบใจเมิดสุผู้สุคนเนาะ